คนมากมายหลากหลายความคิดเรียนรู้ชีวิตเราอยู่ร่วมกันเรื่องวุ่นวายมากมายอยู่ในนั้นไม่รู้จะหันไปพึ่งใครจำกรางผู้คนมากมายปัญหาทุกอย่างคลี่คลายด้วยประชาธิปไตย,ตยแผงตากงการสีตลาดวิธีประชาธิปไตย ผู้นำในฝันของประชาชนว้าวทะเลสวยจังเลยครับนี่เพื่อนแปงทะเลที่เนี่ยสวยผิดกับที่เรามาคราวก่อนเยอะเลยนะนายว่าไหมใช่ใช่แต่ก่อนนะเห็นมีแต่ขยะเต็มไปหมดหาสะอาดสะอาดแบบนี้พวกเราไปเล่นน้ำกันเถอะเยพวกคุณ พวกคุณพี่ทำดีดูสิครับนั่นชาวบ้านเขากำลังทำอะไรกันนะ่ะคุณลุงคนนั้นเรียกพวกเราด้วยเดี๋ยวก็รู้นั่นคุณลุงวิ่งมานั่นละ่ะพวกเรากำลังช่วยกันทำความสะอาดชายหาดสนใจไปจติดอาสามาช่วยกันก็เชิญนะครับได้สิครับพวกเราไปช่วยชาวบ้านเก็บขยะกันดีไหมฮะขอไปกับพี่ทำดีนะครับแม่ไค่ได้จ้าไปกันเถอดเดี๋ยวแม่ทำอาหารรอไว้ให้และเฮียมไม่ไปกับเด็กๆเ,เหรอ ไม่ไปแล้ววัวมาพักผ่องอ่ะแล้ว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 ,ลวยต๋งไหนไหนก็ไม่ได้ไปช่วยเขาเก็บขยะก็มาช่วยเจ๊ทาอาหารดีกว่าจะนอนเอาไว้ไปนอนที่บ้านก็ได้อ้อยอาเจ๊ไข่ว่าเป็นถึงเจ้าของตลาดให้มาทําอาหารไรไงหรือไปทํานั่งแหละอ้วนลงเงิงเรือก็ต้องลงแรง <c oughs> อ้วนนองละเสเร็จแล้วปลุกอ้วนรวยน่ะยะตงเนี่ไม่ได้เรื่องเลย วยงาามด้มือเรคุณลุงครับที่หาสะอาดแบบนี้เพราะชาวบ้านช่วยกันทำความสะอาดใช่ไหมครับใช่ครับพวกเราจอดมาช่วยกันเก็บขยะดูแลทําความสะอาดชายหาดกันใครว่างๆก็มาช่วยกันเพราะชายหาดก็เหมือนบ้านของพวกเราถ้าบ้านเราสวยคนก็อยากมาท่องเที่ยวพวกเราก็มีรายได้นะครับกลับกันบ้านแล้วเหรอจ้าหนุ่มๆนี่เจ๊ทำอาหารไว้เต็มเลย พวกเราอ่ะช่วยคุณลุงกับชาวบ้านเก็บขยะริมชายหาดส,สะอาดเลยครับคุณลุงทานข้าวด้วยกันนะคะอีกเดี๋ยวก็เสร็จแล้วไม่เป็นไรครับวันนี้ที่หมู่บ้านเขามีจัดงานกรนผมต้องไปดูแลลูกบ้านเอ๊ะคุณลุงเป็นผู้ใหญ่บ้านเหรอครับเนี่ยใช่ครับผมขอตัวนะครับทุกคนอย่างนี้นี่เองที่แท้คุณลุงก็เป็นผู้ใหญ่บ้านแต่ที่ชาวบ้านเต็มใจมาช่วยกันดูแลชุมชน ก็เพราะมีผู้นำที่ไม่ถือตัวใส่ใจและช่วยแก้ไขปัญหาอย่างใกล้ชิดลงมือทำความดีเพื่อส่วนรวมเป็นตัวอย่างแก่คนทั่วไปคุณลุงเนี่ยเป็นแบบอย่างผู้นำเหมือนที่น้องการเรียนมาเลยครับคุณครูบอกว่าผู้นำที่ดีต้องมีหลักจริยธรรมที่เรียกว่าหลักพรหมวิหารสี่ก็คือต้องมีเมตตาคือความปรารถนาให้คนอื่นมีความสุขกรุณาคือ ความปรารถนาให้ผู้อื่นพ้นทุกข์มุทิตาคือความยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีและอุเบกขาคือการรู้จักวางเฉยหรือการวางใจให้เป็นกลางครับคนแบบลุงนี่แหละนะผู้นำในฝันของประชาชนถ้าผู้บริหารบ้านเมืองเป็นแบบนี้ทุกคนประเทศก็คงจะสงบสุขมีแต่ความจเจริญไม่เหมือนใครบางคนแถวนี้เป็นเจ้าข,ของตลาดเปล่ากลับไม่เคยช่วยอะไรคนอื่นเลย ไม่ช่วยเจไม่ให้กินแม่อาเจ๊ไข่ใจเย็นๆใครว่าอ้วจะไม่ช่วย <c oughs> แล้วว่ากิงสิว่าราังจังให้รีบมากแต่ตอนเนี่ยว่วขอกินกุ้งหน่อยนะพร้อมเหลือเกินคุณผู้ชมครับ <คน S 1> ผู้นำคือแบบอย่างที่ดีด้วยคุณธรรมและจรยิยธรรมที่ดีพร้อมในการดำเนินชีวิตและการทำหน้าที่แห่งผู้นำด้วยความรัก ความเมตตา <จะ S 1> ช่วยเหลือเกือ้อกูล <ไป S 1> และสร้างความสามัคคีสันติสุข <คน S 1> ให้เกิดขึ้นในหมูนะ่คณะรวมทั้งมีความซื่อสัตย์สุจริตในการบริหารจัดการงานต่างๆให้สำเร็จรลุล่วงตามเป้าหมายเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนส,าสังคมและประเทศต่อไปครับสุจริตโปร่งใสและเที่ยงธรรมสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต